ป้ายต้อนรับสู่จังหวัดยะลาที่เราเห็นอยู่นี้ รู้เลยว่าที่นี่คือบ้านของผู้คนหลากหลายชาติพันธุ์ ซึ่งมีทั้งพี่น้องไทยพุทธ พี่น้องไทยมุสลิมและศาสนิกอื่นๆ โดยเฉพาะคนไทยมุสลิมในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ จะพูดภาษามาลายูเป็นภาษาแม่ แม้ว่าพวกเขาส่วนใหญ่จะพูดภาษาไทยได้ แต่พวกเขามักถนัดปากในการพูดภาษามาลายูถิ่น อันเป็นอัตลักษณ์ของพวกเขามากกว่า
ในความหลากหลายของวัฒนธรรมนะครับในเชิงของ ชุมชนเองเนี่ย เพราะบางทีในในเรื่องของภาษาเราก็ต้องยอมรับว่าในพื้นที่เนี่ยมันมีข้อจำกัดในเรื่องของภาษาในการสื่อสารนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เขา ไม่สามารถที่จะเข้าใจในเรื่องของภาษาไทยได้เต็มที่เนี่ยเขาก็ต้องไปดูไปอ่านในในภาษาท้องถิ่นที่อาจจะเป็นภาษายาเวหรือต่างๆเนี่ยนะครับหรือแม้จะเป็นภาษาจีนหรือภาษาอังกฤษ ในรูปของภาษารูมีเนี่ยมันก็เป็นเป็นเรื่องที่ดีนะครับตัวนี้ถ้าเราได้ได้ให้ความสำคัญว่าชุมชนนั้น ได้ตระหนัก ในการรับผิดชอบตนเองอย่างหนึ่งนะครับ
ภาครัฐจึงจัดทำป้ายสามภาษานี้เพื่อให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตของประชาชนทุกๆคนในพื้นที่ เนื่องจากภาษาเป็นเครื่องมือในการสื่อสารและสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกัน นับเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ผู้คนต่างวัฒนธรรมได้อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขตลอดไป
กอรมนเสริมสร้างสันติสุขในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้